ไอ้เหี้ยมึงเวอร์เกินโอ้โห
อยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันขับโหดไป ไอ้สกายขับรถยังโหดเลย ได้ยินไหม
หัวไอ้เหี้ย
เออ สวยน้อง สวยมากสกายสวยมากไอ้น้องไอ้กูจะขึ้นยังไงโดนซ้ำอยู่ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงนะครับครับ
วินวินขึ้นรถไอ้วินพี่โต
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วตอนขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ผมขึ้นไม่ได้ครับเนี่ย โดนยิงอย่างเดียวเลย
ไปนานละโปรเจกต์เราอะ
ไม่มีใครจับกูได้เลย
ไม่ได้เลยเฮียไม่
กลางคืนไง
วันนี้ได้วันสุดท้ายแล้ว7 โมง
เอ้ยวันนี้ที่2นี่หว่า
เฮ้ยแท็กใครอะแท็กใครสกายเหรอ
ผมเองครับ
สกายไปกับพี่ดิสกายมาเร็ว
ต้องเฮียลงเฮียต้องลง
เฮ้ยไอเฮีย ตกใจเฮียช่วยผมเฮียยิงผมไหมเนี่ย เฮียผม
เอาเฮียยิงทำไมอ่ะ
เอาล้อเอาเฮียนึกว่านี่เฮียนึกว่าฝั่งตรงข้าม
เชื่อผมหน่อยเฮียเฮียเฮียกดไปเฮีย
ตอดตอดตอด
ไปเลยเลยเฮีย เฮียไปมึงไปช่วยเฮียหน่อยบนสะพานน่ะ เฮียเขาเป็นอะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะเฮียเขาโดน เฮ้ยไปช่วย ช่วยเฮียช่วยเฮีย เฮ้ยฮัลโหลช่วยเฮียหน่อยช่วยเฮียหน่อย
เฮียรอดยังอ่ะ
ยัง
เฮียอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อเห็นแล้ว
อย่างนี้โดนรุ่นใหญ่กระทืบด้วยบอกก่อน
โดนปืนก๊อกเปล่า
บอกใครนี่
เอ็บอกเนี่ยวิน
บอกให้นายกเพิ่มให้เอ้ยบอกให้นายกเพิ่มให้เลข 4M ได้ปะกูอยากจ่ายเอง 4M อ่ะ เพิ่งได้มา บอกนายกได้เอ้ยบอกนายกให้เพิ่มให้หน่อยดิอีก 4M
เกิน
อ๋อได้เพิ่งได้ไปนี้มาเอาเลยบอกให้หน่อยดิเพิ่มให้หน่อยดิ 4M
ไม่พี่มาซื้อรถผมได้90 ล้าน
เพื่ออะไรเพื่อมาหัวพี่เป็น4M นะ
ใช่ใช่ใช่ไว้ใจสกายอ่ะ8ก็ได้8เลย8ไปเลย
โอ้ย
8ไปเลย
เต็มเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เซิร์ฟเลยนะ
เออเอานั่นแหละเอานุกๆเอาไปเถอะวันนี้หยุดแล้วไง
สะดุ้งเฮียด
ขำๆนะครับ มันความสนุกอะผมแลกกับความสนุกเอา8ไปเลยก็ได้ครับบอก8
ผมไม่ได้อยู่นะ
พี่เกตหานายกหน่อย
ผมไม่ได้อยู่นะแต่พี่ตอนออกเกมก่อนเลยพี่8 ล้านนะ
ได้คืนแล้วพี่พอด
ไหวไหมคนดูไอ้เหี้ยรถหนึ่งใส่ เฮ้ยนายก เดี๋ยวบอกนายกก่อน เดี๋ยวไปนึงนะ
ที่ไหนเหินใหญ่เหรอ
ใช่พี่
มาวัวแม่ง10ไปเลย ไว้ใจน้อง
เย้พี่
10M นี่แหละจะได้เดือด 10M แม่งเลย700วิ 10M ทันไหม
ทัน
อัน
ไว้ใจไหมแข่งเราไหว มึงเอาง่ายถ้ากูตายมึงแค่ชุบกูแค่นั้นพอได้เล่น
จริง
พี่รอบพี่แจกใช่ไหมนี่
อะไร แจก500,000แจก500,000
เยอะเนาะ530,000 คน
อยากรู้น้ำใจเฉย แต่กูแจกอยู่แล้ว ถึงเวลามาให้เห็นไง
ไม่ก็ไม่แจกก็ช่วย
พี่ดูรถดำนะไม่ต้องยิงนะ
ตลอดอยู่แล้ว
เอา เฮ้ยกูไอ้กายกูอยู่นี่กายกูตก
เริ่มต้นใหม่
เอ้ยไปเอ้ยอย่าเพิ่งนะยังไม่เอานะ
ไหนนี่พี่ต่อ
มันเหลือ700วิ
ยังไม่เอานะครับนรกยังไม่เอานะ
มันเริ่มใหม่เลย
เดี๋ยวเริ่มใหม่ก่อนเดี๋ยวไปเซ็ตรถก่อน
ใช่เหรอ
เริ่มใหม่เลยเหรอ
งั้นขอ reset รถแป๊บ
เซตไหนอ่ะ
ใหม่ไปเลยวัดไปเลย
โหใครมีแจ๊สบ้างใครมีแจ๊สบ้างนี่
โอ้ยเหี้ย
ขับเอาผ่านสีดำนะอย่าชนนะเสื้อขาว
เฮ้ยไม่เป็นไรไอ้สกายเป็นไรป่ะมึงต้องพาใหม่ป่ะ
ไม่ต้อง
หน้
าอะไรมาเพื่อน
ลองไป
นี่แหละ
อุ้ยเฮีย10 ล้าน
หาเอาหนองฟานอ่ะ
20 นาที
ไหวไหม
ไม่อันไหนที่แจกแบบประชาชนแบบในแก๊งเอ้ยไม่ใช่ในแก๊งที่ในแบบในเซฟได้ก็ทำ
ให้แจกพวกเด็ก
เพราะว่าน้องไม่ใช่ตีซะว่าน้องตั้มให้มา10 ล้าน
อุ้ย20คนไม่ใช่เหรอพี่
เอาก็เล่นหนุกๆกันนั่นเองซีเรียส
พี่ตั้มให้พี่ตั้มไป10ให้กูมา10 บาทจริง แล้วก็เฮียใหญ่ตาเทา
มาเนี่ย
จออะไรวะ
โอ้ย
อย่าตกนะครับดีนะครับ
แซก
แล้วถ้ารถจะเทไหนในกันดีกิจ
กิจ standby อยู่กับเฮียเนี่ย
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
ไอ้แซก
ขับตามอยู่ห่างๆขับตามไม่ทันง่ายๆเลยแต่ได้อยู่
ระวังโดนพวกไอ้หลวงที่
พวกเด็กบอสไอ้ตั้มอ่ะ
รออะไร
มันมาแน่
กลัวพี่
มาแน่
ตำรวจดิพวกตำรวจมันเหี้ยว
นั่นแหละมากูไม่เห็นมีใครเลย
หาเอาอ่ะคันเนี้ยอยากได้10 ล้านก็ต้องเนี่ยเรียกหนองกันหน่อยอุ้ย
อุ้ยนี่ไงเฮียดีมเฮด
อุ้ยไอ้เหี้ยมันมานะกูยิงให้อ่ะ50มา
คือแค่
ไม่เขา standby
ใครมาช่วยหน่อยใครมาช่วยได้
ไกลไกลมากไกลมากห่างแล้ว เส้นเนี้ยสกายมันชอบชนคนนะระวังนะนั่นก็รถ10 ล้านไหนเฮีย
ผมแก๊สเหลืองนะพี่ตอนจะยิงนะ
รู้ดำนะ
ใจเหลืองอุดดำ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ฮะ
เหินไม่ขึ้น
ซ่อมได้ไหมกิดคิดว่าซ่อมได้ไหมมันไม่เอ๊ะเอาผ่าใครสีขาวอ่ะข้างหลังตามมาโอ้โหเป็น10หันไปดูดิ
เฮีย
เหินขึ้นได้ปะน้อง
นิ่ง
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ไหวไหวไหว
แสดงว่ามันเคยลากกันเนี่ยไอ้เหี้ยมันขับเก่งมากเลยผมดูแป๊บเดียวผมรู้เลยว่าไอ้เหี้ยนี่ขับรถเก่งและเล่นเก่งครบเครื่องไอ้กายเนี่ยแม่นด้วยเล่นปืนอาวุธก็เล่นได้
ไม่ใช่ได้ยินเสียงผมป่ะเอ้ากูตกรถเฉยเลยเอ้า
เล่นเป็นนะ
เอาวอลลงไม่ได้
คุ้มได้ตัวนี้มาคุ้ม
มันหน่วง
อุ้มโหดเหรอกูบอกให้
เองรัวๆเลย
อุ้มโหดด้วย
ไหนวะไอ้เซน
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเวอร์เกิโอ้โห
เซนมึงงั้น อยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันขับโหดไปไอ้สกายขับรถยังโหดเลยเติมน้ำมันด้วยนะน้อง
ซ่อมอยู่เหรอ
ใช่ใช่ครับซ่อมหลังคา นี่มันขับโหดจังวะ เฮียเอากี่เขาบอกไหมบอกเฮียเอากี่เขาบอกสิ
เฮียยังไม่มีบัตรแข่งมั้งครับเฮีย
อ้าวเฮียมี
เขาปั๊มเพลงไม่ได้
เอาปั๊มเพนไม่ได้ก็ต้องไปเอาออก
ไปแล้วพี่
แต่เอาออกสับได้สับได้เนี่ยสับใครออก พี่เปา ถามเฮียจะเข้าไหมเฮียเล่นตอนเย็นเนี่ย เข้าสับเพนได้ก่อน ถ้าใครออกอีกสล็อตสุดท้ายก็เอาชื่อพี่เปากับพี่โอกิค้างไว้ก็ได้ถ้าแบบว่าเฮียโอกิไม่อยู่เนี่ยก็เอาแค่พวกแค่ช่วยมาพอละจะไม่ต้องเอาเข้าออกรอบหน้า
พี่กิดผมโดนใบพี่กิดจะตาย
โดนไหมที่ไหน
หายแล้วพี่เฮียโอกิยิงผมมาดิติดพิษจะตายแล้วเนี่ย
บาร์บี้มา
โดนเฮียยิงกูก็คือบนรถก็ต้องลงรถถูกไหม
เออแม่งปืนแกแม่งไม่แบบอย่างดีอ่ะแม่งเสียงแบบไม่ได้ยินเว้ยจุ๊บบางทีแบบไม่ได้ยินอ่ะ ของเรามันจะยิงโป้งโป้งแล้วบอกรู้ตำแหน่งถูกป่ะไม่แบบจุ๊บ จุ๊บ เนี่ย
กระสุนมันไวเนี่ยนะพี่บางทีมองไม่เห็นนะ
มองไม่เห็นใช่มันไม่เห็นกระสุนเลย
ก่อนเฮียไม่ต้องร้อนก็บัง
เฮ้ยเฮ้ยเล็กซัดขาวเล็กซัดขาวมามีตั้งด่านว่ะมีตั้งด่านว่ะ ไปเข้าน้ำไปตรงไหนไปเยี่ยวก่อน
ได้เลยได้
การที่ขับลายเดิมทุกวันเลยไปเนี่ย
อะไรนะพี่ อะไรนะพี่กิต
ลายเดิมทุกวันเลยไปล้างน้ำ
ก็ขับลายเดิม ก็ตามไม่ทันสักทีงงเหมือนกัน
แท็กหนึ่งพี่แท็ก
สวยพี่สวย
บอกเฮียอะไรแค่เหลืองผมครับ
มีสถานการณ์ฉุกเฉินยัง ผมขับตามไม่ทันเลยอะ
ไม่มีใครตามมาเลย
ตามแบบจะไปดักพระราม8ละ
ร้าน JK
50ผมว่ามีซ้ายหลังแตกครับ
มันตามมาเยอะอยู่นะ อุ้ยโดนยางหนึ่งวะ โดนสอง
ไหวต้องไหวต้องไหวต้องไหว
พี่ตอนบอสเองบอสเอง
อุ้ย
ได้ไหม
ได้ยินไหม
หัวไอ้เหี้ย
เออ สวยน้อง สวยมากสกายสวยมากไอ้น้องไอ้ สวยมากซ่อมไป ซ่อมไปน้องเลิฟ
กลับไปที่เดิมละ
ซ่อมซ่อม
ลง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 
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
พี่นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สกายโดนปะ
เฮ้ย
ไม่โดนไม่โดนแต่โดนอยู่โดนอยู่
เฮ้ยกูโดนกูโดนเฮ้ยเฮ้ยแม่งปีนมา
ชนให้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 
โดนยิงลง
ไปสกาย
ผ่าดำชนให้กูผ่าดำ
เฮ้ยไกลไกล
ผมแค่เหลืองแค่เหลือง
ลองอีกลองอีก
ไกลไกลไกล
รถมันอยู่ไม่ค่อยจะนิ่งครับพี่
ยิงไว้
เฮ้ยยิงข้างๆหน่อย
เดี๋ยวยิงหน่อยยิงหน่อยยิงยิงหน่อยขึ้นขึ้นยังไงเนี่ยครับพี่
ไป หนองฟานน่ะรัดเข็มขัดด้วย รอดเว้ย
บล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่
สวยมาก
ไปเลยตามให้อยู่
แตกแล้วประเทศยังแตก
สวยสวยสวย
ไปแล้วหนึ่ง
สวยมากเฮียไอ้กายแม่ง เฮ้ย
จะทุกราย
โอ้โหรถคันนี้แม่งอย่างแรง
ของเราซูป้าขาวนี่ไม่ใช่ใช่ปะ
สูป้าขาไม่ใช่ยิงเลย
ไม่ใช่น้องยิงนะ
มีแจ๊สเหลืองมีอพาดำ
รูดดำด้วยคันหนึ่งพวกเรา
มีอูรุดดำเอาผ่าดำนะ
ยาวหายแล้ว
รถดำกับแอลผาดำเนาะแล้วก็แจ๊ดเหลือง
ว่าไปแล้วไอ้เหี้ย
พี่กิตพี่กิต บอกแก๊งเซตสอนอไป
ไล่อยู่นะ
ใช่ไหมหน้าตึกเลยเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
ไหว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  สวยจะไหวกับน้องกูได้ไง
ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
ไม่ดีไม่ดีสนอใหม่สนอใหม่
สวยมาก เจอกันที่บางปะกงกงกง โอ้โหเฮียมันขับเก่งจังวะ ไอ้เฮียแม่งขับอย่างโหดอะไอ้สัตว์ โอ้R50ตามอยู่ไกล
เสร็จแล้ว
ๆโอ้โหโดนแหลมไปทีนึง
มึงบอกเซตปุ๊บเขามากัน
ได้ชนหรือเปล่าจะให้ขับใช่ไหม
เขามา
มันรู้เนาะไอ้เหี้ย
ทันพวกเราอยู่เยอะพวกเราอยู่เยอะ
ไม่มาทางนี้มาทางนี้
แตกแตกแตกอย่างมันแตกอย่างมันแตกR50อย่างแตก
ผ่านทางตึกลุงได้นะเว้ยเส้นเนี้ย
ตึกลุงเหรอ
บอกเสร็จปุ๊บแม่งมากันให้ควักเลยเหรอ
เขาบอกว่าเซตอะ
ไอ้เหี้ย
ปืนรอเลย
เออมาสไนได้ใช่ป่ะเออมาสไนได้เนี่ย
เหตุตึกลงไม่ได้
ไกลยังไหวอยู่ป่ะ
ไหว
ผมก็มี10-20 คัน
standby ไว้รอก็ได้ครับกิจ standby ไว้รอ โหใครโดนไอ้เหี้ยกายลากเนี่ยสะดุ้งอ่ะกูบอกให้ ยากมากเลยอ่ะ
เหี้ยอะไรไม่ได้เลยวะ
ใครโดนไอ้เหี้ยสกายลากเนี่ยโคตรซวยเลย เฮ้ยมันมีข้างหลังมาวะ มาปะ
ทำอะไรไม่ได้เลยผมพาว
พาวไม่ได้นะพาวรถไอ้นี่นะมึนเลยนะต้องกดทีเดียวนะอีอะ
มาเอาไอ้ตอดยิงนี่ตอดโอ้ยยังไม่ชนคนเนี่ย
พาวรถไม่ได้ตอนนี้ซ่อมได้อย่างเดียว
ล้ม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 
ลูกหนึ่งนะ น้ำมันตาย
ไปตรงพี่ตอนหน่อยไปตรงพี่ตอนตรงพี่ตอนหน่อย
กายขึ้นมากาย กายขึ้นมา BM ช่วยหน่อยดิ BM อ่ะ
ไปเลย อย่าหาเงินบ่อยพี่
ไม่ตรงไหนก็เก็บตรงไหนได้บ้าง
เห็นไหนตึกลุงไหม
ได้
หรืออยากไปพาวถ้าเกิดไป
พาว
เพื่อนไปออ
ต้องการพาว
ต้องการพาว
ก่อนนอกเก่าก็ได้ไหม
พาวได้นี่ตัวจบเลย
ก่อนนอกเก่า
ไม่แต่แรกกับกันเดี๋ยวกูขึ้นคันไหนก่อนก็ได้โอเคป่ะ
ใช่
ระบบเผาเออนะ
พาวเก่าพาวเก่าพาวเก่า
ระบบเผาเออระบบเผาเออ
เฮ้ยพาวอย่าพาวอย่าพาวอย่าพาว
ฟังเอาอย่างงี้เอาเกียร์เซิร์ฟจะดี
ใช่ต้องรีเซิร์ฟเน่าแบบอันนี้ มันไฟมันเน่า
เอางี้ไหมมาตึกลุงไหม
ได้ชั้นบนสุดเลยนะชั้นบนสุดเลยนะ
ได้ชั้นบนสุดชั้นบนสุด ไปเร็วเร็วเร็วผมจะไปแล้วผมกำลังจะไปอยู่
ฮัลโหลจุดชั้นบนสุดนี่จุดเกิดเหตุหรือเปล่า
เออจุดเกิดเหตุเนี่ยกูชอบ
แต่ไม่ต้องไปบัมไม่ไปบัมอะไรกับเขานะโอเคบ้างไปกิจกรรม
ไม่เลือนนะแต่ไม่เลือนนะ
ไม่ต้องไปพูดเลยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เสีย
เดี๋ยว
เล่นไปก่อน
ข้างบนนะไอ้ฟอร์ดก็ได้ฟอร์ดรอเทรดก่อนได้ให้ตอนขึ้นแป๊บนึงก่อนแล้วก็ให้
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ซ่อมรถซ่อมรถเติมน้ำมันแล้วค่อยกลับมาขึ้นตึกรู้ไหม
เฮ้ยผมโดนผมโดนผมโดน
วิ่งครับเลยวิ่งครับเลยเนาะ
ไปไหนพี่ดิ๊ก
ครับผมพี่เราครับ
อุรุตนะอุรุตจอดอยู่
เละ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 มาก
มาหน่อยกิดหน้าทางขึ้นกิดหน้าทางหน้า
สองสองสองพี่น้องสอง
หลบไปด้วยไปด้วย
มาไม่อยู่พี่
เร็ว
ขึ้นไม่ได้เมื่อกี้
แล้วมองเขาจะชนทำไมวะเนี่ย
มองอันที่เดียวกันมอง
ที่เฮียชนอ่ะ
มองอันเดียวกันมอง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 อันเดียวกันมอง
เฮียยิงเฮียยิงอยู่เฮียยิงอยู่
มาพี่มามา
ได้วิน
มันพาไม่ได้เหรอวะตอนเนี้ย
ไปไปวิน
ไปเร็วพี่น้อง
ไปกับไอ้วินเนอร์ไอ้วินแม่งอะไรของมึงวะ
ได้เจ้า
โอเค
เอาพวก
สวยสวย
รอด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 
สวยสวยเก่งมาก
อุ้ยสามคันตามหลังวิน
มันพาไม่ได้เหรอใช่ปะตอนเนี้ย
มันจะพาวช้าหน่อยมันจะดีเลยว่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
การเอารถนี้ไปก่อนขับวะ
ไม่
โดนตัว ตกมารอได้รถหน่อย
แตกอย่างนึงไปขึ้นใหม่ได้ป่ะขึ้นไปใหม่ได้ป่ะ
ยืนรอตรงนั้นอะ
ขึ้นไปใหม่ได้ไหมฮัลโหล
ไม่ได้
ฮัลโหลไม่ได้หรอ
มายิงผมเฉยเลยเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
สอนอใหม่
สอนอใหม่ไปสอนอใหม่ดิเล่นตรงสอนอใหม่เลยไหมล่ะไปดิขับรอก่อนครับแถวสอนอใหม่แถวสอนอใหม่อุ้ยจะพังจะพัง
กำลังไปใกล้ถึงแล้ว
พาวยังพาวยัง
ไม่มันมาไล่ตีผมเฉยเลยเนี่ย
ไปไปไปนี่ตรงนี้เลยตรงนี้แหละตรงนี้แหละเราตรงแค้นเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นเล่นเฮ้ยเล่นเล่นเฮ้ยมารวมสอนอใหม่เล่นเลยเล่นสอนอใหม่
มาสอนอใหม่พี่แล้วนะ
มาสอนอใหม่หน่อยเพื่อนมาสอนอใหม่หน่อยเพื่อน
สอนอใหม่มาสอนอใหม่เร็ว
โดนซ้ำนะตรงที่พาวนะ
ยิงให้พี่ยิงให้
ๆที่ใครไอ้บินไปลงที่ไปลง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 ไอ้บิน
ถอยก่อน
เลยครับเฮียผมโดนกดผมโดนกดเฮียผมโดนกดเฮียผมโดนกดผมล้มอยู่เฮีย
ดอขึ้นได้นะดอขึ้นได้นะฟอร์ด
พี่ต๊อดขึ้นฟอร์ดได้พี่
ฟอร์ดขึ้นได้นะ
กูจะขึ้นยังไงโดนสามอยู่ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ยิง
นะครับทำใครเฮีย
วินวินขึ้นรถไอ้วินพี่โต
ยิงแล้ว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 ตอนขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ผมขึ้นไม่ได้ครับเฮียโดนยิงอย่างเดียวเลย
โอ้ตามไม่ตรงเด้อพี่น้อง
มองช่วยเฮียมองช่วยเฮียมองช่วยไว้เฮียมองช่วยเฮียตอนก่อน
พอได้พอได้โอเคลุกไม่ได้เลยเพราะไม่รู้อยู่แต่ขึ้นไม่ยังไม่ได้ครับขึ้นยังไม่ได้
เน็กซัส
ได้รู้เรื่อง
อยู่ไกลๆยิงให้
เฮ้ยโดนเอาหน่อยเอาหน่อยเอ้ยสวยสวยสวย
เน็กซัสเน็กซัสเน็กซัสโบร
เดี๋ยวผ่านร่วง
เฮียตอนเฮียตอนเน็กซัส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 
ต่อตายต่อตาย
เฮ้ยชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนโดนอุ้มแล้วโดนอุ้มแล้วโดนอุ้มแล้ว
ชุบดิบิน
เฮียเฮียชุบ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 
เฮียยืนทำอะไรเฮีย
ชุบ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 
เหี้ย
ชุบแล้ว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 
สวยสวยสวยเฮียมองสวย
แล้วกัน
เฮียมองเฮียมองตามแผน
ชุบแล้ว
เฮียมองเฮียมองเฮียมอง
ชุบยังชุบเลยชุบ
สวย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 ทันปะทันปะทันปะ
ฟอร์ดขึ้นฟอร์ดได้ขึ้นฟอร์ดได้ขึ้นฟอร์ดได้พี่ต๊อด
ได้รู้เรื่อง
เขาจะเล่นตรงนี้หรือเปล่า
ยิงให้หน่อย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 ได้ยินไหมกูโดนกำลังขึ้นฟอนต์อะ
เฮียยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ไปเลยหนองพวงหนองพวง ไปเดี๋ยวเขาบอกให้
เมืองมันจะรีละ
โอเคโอเคหนองพวงอ่ะอู้คันนี้อย่างแรงอ่ะ
อะไรเฮีย
รถกระเบนเนี่ยอย่างแรงโคตรอันนี้รถประจำเป็นของไอ้กิจเลยนะคันนี้กิจมันชอบเหมือนกิจขับอย่างเดียวเลยรถประจำ
โอ้แต่คอมผมจะระเบิดอ่ะ เนี่ย
ไปไหน
มันอยู่โดนนี่
ลง
แล้วมันจะรีแล้วเนี่ย
อยู่ซ้ำอยู่ ได้ศพนี่นะ ไอ้โดนซ้ำ
หาวัดมา รีเรื่องอะไรวะ เซิร์ฟรีทำไมอ่ะ
มันมีเรื่องไอ้นี่ไงพาวมันบั๊กอะ
โอ้โหเฮียได้ไอ้สัตว์วินนี่เจ็ดแม่ มึงเดี๋ยวนี้มึงเกี้ยวกาดกับกูนะไอสัตว์ ไอ้เฮียเดี๋ยวนี้เกี้ยวกาดเดี๋ยวนี้เกี้ยวกุดไอสัตว์ แม่งเหมือนเก่งไอ้เฮีย